สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องๆทุกท่านนะครับวันนี้ อยู่กันที่ บริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับ พอดี วันนี้รอบแรกนะครับของวันที่2นะครับกับการ บรรทุกนะครับสินค้ามานี่นะครับ มาก่อนนะครับ10 ล้อให้เข้าก่อนครับ2 ล้อตามหลัง นี่นะครับ โอ้ อาร์มพิเศษด้วย โอ้ งามแท้งามแท้311 DRR นะครับตอนนี้เป็นอาร์มพิเศษนะครับมีกล้องหลังนะฮะ เอาไปลงข้างในแล้วเพเด้อ นะครับ เดี๋ยวรอ12 ล้อนะครับกำลังมา นี่นะครับแล้วก็22 ล้อของเราครับ นะครับนี่ อันนี้มาโอ้อันนี้ 312D ครับ โอ้สวยครับแท็ก70ด้วย ยาวมาพี่ยาวมา โอ้ของกัน SK125 โอ้ 125ตัวนี้ก็สวยครับ ครับอันนี้ เที่ยวแรกนะครับประจำวันที่2นะครับในการไปขน สินค้าที่ท่าเรือมานะครับโอ้ 312D นี่สวยครับสวยสวย ครับก็ มาถึงเรียบร้อยนะครับ โอ้ เสียงดังแท้ ครับสินค้าเราก็มาเป็นคันแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยว รอดู12ล้อครับกำลังมา12ล้อยังมาไม่ถึงครับเพราะอยู่คนละท่า นะครับ วันนี้อาจจะเสียงไม่ค่อยดีหน่อยเด้อนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ <coughs> ตัวไวเลสนะครับ เดี๋ยว สินค้าก็เริ่มมานะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทยอย นะครับ ครับเดี๋ยวเรารอดู12ล้อ นะครับ12ล้อกำลังมาครับผม นะครับ ครับก็มาถึงเที่ยวที่2ครับของ10ล้อนะครับ อันนี้เป็น ZX 120-3 นะครับ นี่นะครับมาถึงสดๆตัวนี้มาพร้อมไมแท็ก70 เซนนะครับ เดี๋ยวให้ คน โอ้ช่วงล่างสวยครับ นี่ สวยสดงดงามนะครับโอ้ แบบตามสภาพได้เลยนะครับ โอ้ตัวนี้สวยครับใบแท็ก70 เซน นะครับช่วงล่างโอ้เต็มๆครับช่วงล่าง เอาลงเลย อันนี้เที่ยวที่2ครับของ10ล้อนะครับ อ๋อนี่ ค้ำขาเลย นะครับ พี่นมหมดแล้วใช่ไหม พี่นมหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม พรุ่งนี้วิ่งอีกเปล่า อ๋อ โอ้ตัวนี้สวยนะครับ ครับเดี๋ยวเรารอ22ล้อนะครับ กำลังเข้าซอยมานะครับเดี๋ยวเราเจอกันกับรอบที่2ของ22ล้อกับ12ล้อครับ ครับก็ คันที่2มาแล้วนะครับ ครับก็ วันนี้เราเจอเด็กโซนครับไปใส่มา
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเราไปไหนมาโชว์
ไปใส่มาเธอไปเซเว่นทำไมไม่บอกเรา
ไปซื้อเบียร์ ไปซื้อเบียร์มา
อะไรนะ อะไรนะ
ไปซื้อเบียร์
โอ้เป็นสามไปเสีย
ไปซื้อเบียร์มา
ไปใช้ก่อน ไปซื้อเบียร์ โอ้ผู้ใดผู้
ดูเราจะเอารถไปจอด
จะฟังพี่ นะครับก็ คันที่2ลงเลยนะลงเลย นะฮะ โอ้ 312D พี่น้อง มาพร้อมกับใบแท็ก70 เซน โหรอบนี้ทำไม22ล้อมาช้าครับโอ้งามครับ โอ้ ใบแท็ก นะครับก็อย่าลืมนะครับ โอ้มีลายหัวเจาะนำ โอ้ ครับสำหรับท่านใดนะครับที่ ชื่นชอบนะครับแคท 312D ครับโอ้ มาครับมานะครับคันนี้สวย นะครับมาพร้อมกับ ลายหัวเจาะโอ้อ้าวไฟหลังคาคือมีอันเดียว หลวงพี่ ระวังอามต่อเด้อ เพราะว่ามีตัวต่อเมื่อกี้ครับ แล้วจุ๊บแรงไม่ได้ครับเดี๋ยวชน หัวเก๋งอ๋อไม่ได้บนหัวเก๋งไม่มีครับเขามีตรงกระบอกยกให้2ดวงนะฮะ จัดว่าสว่างคาตานะฮะ นี่นะครับ 312D นะครับอันนี้เที่ยวที่2ของ12ล้อนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราจะ นึกว่าจะมาทุ่ม2ทุ่มมาเนี่ย คุณไหวไหมครับ คุณไหวไหมครับ มีข่าวดีจะบอกนะฮะ
แต่ตี 5แล้ว
วันพฤหัสไปบึงกาฬนะครับ
เอาเหรอ
ใช่แล้วนะฮะ บึงกาฬ ข้างกันนั่นแหละ โอ้ คันนี้ โอ้ดูครับสีเดิมๆครับ สวยพี่น้องสวย อีกพี่อีกพี่ อีก พอโอ้ นี่ 312D นะครับโอ้งามครับ สวยสวย ดูช่วงล่างนะครับเดี๋ยว รอให้ลงกันหมดเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ พี่ๆน้องๆนะครับได้รับชมกันอีกทีเอาแบบคันต่อคันกันเลยทีเดียวเชียว นะครับสำหรับ Cat 312E ที่มารอบแรกก็ ติดมัดจำไปเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือ 312D ครับ ที่กำลังทยอยมานะครับ เดี๋ยวเรารอ เที่ยวที่3ของไอ้รอบที่2ของ22ล้อครับอันนี้ เป็นเที่ยวที่2ของ12ล้อนะครับของ เป็น 312D นะครับเดี๋ยวเราเจอกัน คลิปต่อไปของ22ล้อนะครับ ว่าจะได้รถอะไรมามั่งนะครับ ครับก็มาต่อเลยนะครับ เป็นเที่ยวที่2ของ22ล้อครับโอ้ตีโค้ง เบาเบาพี่เบา โอ้ครับ 312D อีกแล้วครับท่านนะครับ กับ PC 120 รุ่น 8 โอ้อันนี้สวยครับ อันนี้ซีเรียนสูง โอ้ ครับเบื้องทรงล่างพี่น้อง โอ้สวยครับสวยนะครับสวยครับ นะครับก็ มาครบครับทั้งหมด12คันนะครับ วันนี้ได้คนละ2เที่ยวนะครับก็5 โมง หน่อยๆนะครับ นี่ ครับเดี๋ยวตัว2คันนี้ต้องไปลงข้างในนะครับส่วนตัวนี้เพิ่งจะมาลงเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดู <coughs> ตอนที่พี่ช่างเขาลงกันดีกว่านะครับ ครับก็มาถึงที่หมายนะครับก็กำลังเตรียมมาลงนะครับวันนี้เอาลงตรงนี้เลย นะครับโอ้ อยู่นี่ก็สองคันครับแคท ครับเดี๋ยว จบจากภารกิจการขนนะครับเดี๋ยวจะ รีวิวให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันแบบ คันต่อคันนะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าสวยครับกับ 311D นะครับตัวนี้อาร์พิเศษนะครับสวยเลยนะครับ ครับเดี๋ยวรอ ทีมขนส่งเขา นะครับเอาแกะโซ่ก่อนนะครับ พอเรามาเป็นคันครับโอ้เมื่อกี้ลายใหม่ครับ เดี๋ยวรอเขาเก็บโซ่รายละเอียดนะครับ เราต้องติด คันที่2ออกก่อนนะครับ <coughs> นี่ครับเรามาเป็นคันอย่างนี้นะครับ อัด2มาเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเขาจะ ติดเครื่องนะครับ เอายกตัวหลังออกก่อนนะครับเพราะตัวหลังจะเป็นตัวล็อก คันหน้าไว้นะครับ
รับมาตัวที่สอง ตัวที่สองแล้วก็ลูกศรสี่ลง เออ ปุ่มใต้ปุ่มใต้ รับจากใต้ขึ้นมาตัวที่สองตัวที่ตัวที่สอง เอออย่าเข้ากดเนี่ย
ครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ 312D นะครับวันนี้งวดนี้มาหลายตัว นะครับมีแต่สวยๆครับ มี 312D 311D นะครับอาพิเศษนะครับก็ สามารถเข้ามาเรียกชมได้เลยนะครับหรือว่าสนใจจะติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทร 085 840 0788 นะครับแล้วก็เบอร์ 082 919 3748 นะครับก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับทาง Facebook บางนาแทรคเตอร์นะครับผมนี่นะครับมาเป็นคันแบบนี้ นะครับ นี่ครับเดินด้อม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 ลงเลยนะครับสินค้าของเรามานะครับเราไม่ได้แยก ชิ้นแม้แต่อย่างใดนะครับบางท่านอาจสอบถามเข้ามาว่า บางนานำเข้าไปไหนครับนำมาเข้าเป็นคันแบบนี้แหละครับ ของเรานะครับ Make in Japan ทุกคันนะครับ
เลยมันข้างขางหนึ่ง ยืดยืดแบบว่า เอา ตามหนึ่งเลย
มาลงมาลง นี่ลงเสร็จสับเรียบร้อยครับ2 คัน โอ้ไผว่าตัวเดินหมุนว่ะมันหมุนซ้ายตัวเดินมันหมุนได้มันยางกองแกงกองแกงอยู่ ไว้เราลงมาเป็นมันอ๋อ นะครับก็ เที่ยวสุดท้ายนะครับ กับภารกิจ2 วันเต็มนะครับในการ ขน สินค้าเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นภารกิจของผมครับ ในการจัดเรียงนะครับ เพราะว่าทีมงานขนส่ง ไปเอารถมาแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นแผนกขาย ครับทำการ จัดเรียงนะครับ นี่ โอ้312D ครับ ล็อตนี้มาหลายคันนะครับ แต่ถ้าคันสวยนี่จะเป็น 311D นี่ ครับก็สำหรับภารกิจวันนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ล็อตนี้ของเรามาทั้งหมด 12 คันนะครับ มี 120 รุ่น 8 แล้วก็ ZX 120-3 แล้วก็ CAT 312D นะครับจำนวน 312D นี่ 5 คันนะครับ แล้วก็มี 5 คันใช่ไหมเดี๋ยวนะครับ 1 2 3 4 5ครับ 5 คัน ถ้าผมจำผิดนะครับ แล้วก็มี 311 1 คันนะครับ 120 รุ่น 8 1 คัน 120 รุ่น 6 EO 1 คันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเช็คให้แน่ๆนอนนะครับ ว่าสินค้าของเรามีตัวไหนมาบ้างอ้อแล้วก็ขาดไม่ได้ครับ กับYY07 นะครับ YY07 แล้วก็ เจ้า Cat 312D E 312E นะครับ ก็สำหรับภารกิจวันนี้ เสร็จสิ้นร่วงด้วยดีครับบ่ถือตำรวจจับพี่น้อง นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมโจ้ นะครับ สุดท้ายนี้ผมโจ้นะครับ ก็ต้องขอตัว ลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ตายแล้ว